กางมุ้งคอยด้วยความหวังนะคะ ที่ต้องบอกว่ากางมุ้งเพราะอะไร รอกันข้ามวันข้ามคืนแล้วล่ะค่ะ เนี่ยนะคะ ทุกคนต่างจับสัญญาณว่าลิซ่านะคะ in Paris หรือเปล่าค่ะ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดๆออกมานะคะ นอกจากเรื่องราวที่เราทำกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อปีเตอร์ที่โพสต์ข้อความนะ see you soon ที่มันเอ๊ะส่งความหมายอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านี้ที่ลิซ่าเขียนให้ใน photobook นะคะ รวมไปถึงค่ะเรื่องราวต่างๆที่ปล่อยกันออกมานะคะ แต่อย่างน้อยทุกคนเชื่อมั่นว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องน่าจะได้ไปอันดัมแฟชั่น หรือว่างานประกาศรางวัลทางแฟชั่นของคนรุ่นใหม่ที่ฝรั่งเศสนี้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันมีแต่ได้กับได้เท่านั้นเลยนะคะ ยังไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่เห็นเหตุผลอะไรเลย ที่ลิซ่าจะเดินทางไปไม่ได้ค่ะ คราวนี้แอดก็เลยจะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ว่าไม่ใช่แค่ชาวเราค่ะที่รอ แต่ว่าแม่แม่จีนนี่นะคะ แทบจะขี่มังกรบินไปรอดูที่ฝรั่งเศสกันแล้วนะคะ โอ้โห หลายคนเขาก็มีการโพสต์ค่ะ แล้วก็มีพูดถึงนะคะ ทั้ง ต้นสังกัดด้วย แล้วก็พูดถึงตัวงานด้วยนะคะ แล้วก็มีการตั้งคำถามกันมากมายจริงๆค่ะ ว่าค่ายต้องตัดสินใจให้ดีนะเพราะนี่เป็นเรื่องของการให้เกียรติน้องในเรื่องของการทำงานนะคะ อยากจะให้ขยับแล้วก็ตัดสินใจให้น้องไปให้ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า แหม ณ นาทีนี้นะคะ ต้องจริงๆมันต้องตัดสินใจไปแล้วแหละ จะไปหรือไม่ไปนะคะ เพราะช้ากว่านี้คือไม่ทันอย่างแน่นอนนะคะ การเดินทางไกลๆแบบนี้ บินทีเป็นสิบชั่วโมงแบบนี้ แล้วก็ต้องเตรียมตัวอีก อะไรอีก คือมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่นะคะและน้องไปแต่ละทีเนี่ย ลุคน้องเนี่ยคือมันสะเทือนโลกใช่ไหม น้องเขาก็ต้องมีเวลาเตรียมชุด เตรียมสไตล์ คิดนู่นคิดนี่เยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นงานง่ายๆนะคะ นี่มันเป็นงานอินเตอร์เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคนเอาภาพบรรยากาศงานอันดับแฟชั่นมาลงด้วยนะ สำหรับแม่แม่จีน แล้วก็บอกว่าอยากเห็นแล้วก็รอน้องที่จะอยู่ในงานนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศอันทรงเกียรติจริงๆ แล้วก็ทางเขาเรียกว่าผู้เข้าประกวดหลายคนค่ะ ฝีมือดีมากๆเลยนะคะ ผู้เข้ารอบสุดท้าย เราก็เชื่อว่าลิซ่าเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้ว คงอยากจะดูค่ะ ว่างานดีไซน์ออกมาเป็นยังไง เพราะน้องก็เรียกว่าเป็นอาร์ตตัวแม่อยู่นะ แกล้งกันมันไม่ดีนะคะ ใครๆก็อยากมีหวังค่ะ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นบลิงค์เป็นลิลลี่ประเทศไหนจะมาโดนกินแกงหม้อเดียวกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า คือเอาจริงๆนะ เออ การที่มีกระแสของแฟนของลิซ่าเนี่ยแทบทุกประเทศเลยออกมาถามถึงการที่น้องเนี่ยควรจะได้ไปยืนหนึ่งนะคะ ในฐานะที่เป็น K-pop Idol หญิงด้วยที่อายุน้อยที่สุดนะคะ ในการตัดสินครั้งนี้ด้วยแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการมีเกียรติมากๆเลย แล้วก็เป็นชื่อเสียงที่จะต่อยอดได้เกินกว่าที่หลายคนจะคิดเลยนะคะ ที่สำคัญยิ่งถ้าเป็นแม่จีนเนี่ยออกมาโพสต์เรียกร้องแบบนี้แล้ว เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากๆเลย เพราะอย่าลืมว่าตลาดนะคะ High Brand Jewelry เหล่านี้นะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Celine Bulgari อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ในเครือนะคะ แล้วก็ร่วมด้วยกับผู้จัดงานอันดัมแฟชั่นด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าน้องก็เป็น Global Brand Ambassador ด้วยเนี่ย เขามีเปอร์เซ็นต์ซื้อ มีเปอร์เซ็นต์ตัดสินใจเยอะเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าทางต้นสังกัดมองเห็นข้อนี้นะ แอดว่าน่าจะส่งน้องนำไปเลยสักเดือนหนึ่งก็ว่าได้นะคะอ่ะแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันก็คงอาจจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันเป็นข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่เราก็เชื่อเนอะว่าถ้าน้องเดินทางไปเนี่ยก็คงไปแบบ private แล้วก็ วี ไอ พี สุดๆเลยนะคะ อาจจะยังไม่อยากปล่อยเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นดู เพราะว่าไม่งั้นออกมาทีเดียวก็ต้องเปี้ยงปังนะคะ ซึ่งทางสังกัดเนี่ยเขาก็ถนัดลับๆล่อๆอยู่แล้ว หลายอย่างนี่ก็เป็นความลับอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าโอ้โหน้องนี่คนตามทั่วโลกแล้ว ตอนนี้จะทำอะไรจะขยับไปทางไหนเนี่ยมันก็เป็นประเด็นได้หมด เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องระมัดระวังอยู่ถ้ามองในแง่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อเนาะวันนี้เอามาให้ดูแล้วกันว่าแม่จีนี่ก็กางมุ้งรอข้ามคืนแล้วเหมือนกัน เรามีเวลาค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งหวยออก หวยออกไม่เท่าไหร่ ลิซ่าจะออกมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ลุ้นเข้าไปอีกนะคะ ยังไงขอให้ได้ดีทั้งสองอย่างเลย หวยก็ถูก ลิซ่าก็มาอะไรประมาณนั้นเลยนะคะทุกคนเอาวันนี้แอดกิฟไปก่อน สวัสดีค่ะ